ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ลูกยินดีช่วยงานหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าทุกอย่าง ส่งงานมาให้ลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ได้ ลูกช่วยงานเต็มที่ ไม่เกี่ยงงาน จะทำสุดความสามารถ สุดกำลัง
สาธุอายุวัณโณ สุขังสะทัง
ขอให้ญาติธรรมทุกท่านนะคะทำใจให้สบาย จิตอยู่ที่พระ นึกตัวเองทรงเครื่องจักรพรรดิ นึกภาพใครจะใหญ่เกินกรรมค่ะ ถ้านึกไม่ออกให้มองภาพเลยนะคะ ไม่ต้องหลับตา ณ ขณะนี้ค่ะ จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเรานะคะ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ อยู่รอบบริเวณตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง หมู่ญาติของพวกเราทั้งหลายนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน เทวดาพรหม ทุกๆพระองค์นะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเรา เขามาร่วมโมทนาบุญกับพวกเรา แล้วก็แฝงพวกเรานะคะ ที่จะทำบุญรับบุญอธิษฐานพร้อมกัน ตาดูรูป มือกำพระ จิตอยู่ที่พระ นั่นหมายถึงใจนึกถึงหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า อธิษฐานตามกันนะคะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล ขอกราบอาราธนา บารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิ ทุกๆพระองค์ บารมีรวม พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ทุกๆพระองค์ บารมีรวม เทพเทวดา หกชั้นฟ้า ทุกๆพระองค์ พรหม 20 ชั้นพรหม ทุกๆพระองค์ โดยมีบารมีรวม พระอินทร์ พระพรหม ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราช พร้อมบริวารทั้งหมด บารมีรวม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดถ้ำเมืองนะ และสาขาทั้งหมด และสถานสวดมนต์ สาขา1และสาขา2โดยมีบารมีรวม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรี แห่งนี้ โดยมีบารมีรวม หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย และหลวงตาม้า วิริยทโล เป็นที่สุด ได้โปรด เมตตา เป็นสักขีพยาน ในครั้งนี้ เป็นสักขีพยาน ในครั้งนี้ ด้วยสัจจะอธิษฐาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาร่วมแรง ร่วมใจ หรือร่วมบุญ เพื่อร่วมบุกเบิก สร้างสถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรี แห่งนี้ ตามดำริ ของหลวงตาม้า เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นสมบัติ แก่พระพุทธศาสนา ด้วยแรงกาย แรงใจ แรงศรัทธา ในครั้งนี้ ด้วยสัจจะอธิษฐานนี้ เป็นไปเพื่อ การชำระหนี้สงฆ์ และหนี้หลวง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยติดค้าง มาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ทั้งหมดทั้งมวล และเพื่อเป็นการช่วยงาน หลวงปู่ดู หลวงตาม้า เผยแพร่ รูปลักษณ์ และคำสอน ของท่าน ตามศาสตร์ของ หลวงปู่ดู และหลวงตาม้า เพื่อช่วยเหลือ พระพุทธศาสนา และเป็นประโยชน์ ต่อตนเอง และเป็นประโยชน์ ต่อสามแดนโลกธาตุ ไม่ว่าจะเป็น โลกของโอปปาติกะ มนุษย์ สัตว์ วิญญาณ ภพภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ตลอดชีวิต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบอาราธนา บารมีกำลัง พระจักรพรรดิ ที่มีอยู่ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ทั้งหมด โดยไม่มีประมาณ โดยมีบารมีรวม หลวงปู่ดู และหลวงตาม้า เป็นที่สุด ช่วยเมตตา เจรจา กับเทวดาพรหม ที่เป็นบริวาร ของหลวงปู่ดู และหลวงตาม้า และที่เคย เกิดเป็น พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ทวด สายโลหิต เดียวกันกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล ทุกผู้ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ที่มีอยู่ทั่วทั้ง สามแดนโลกธาตุทั้งหมด ช่วยเบิก ทิพยสมบัติ ในวิมานของท่าน ทุกๆพระองค์ ตามที่เห็น ว่าเหมาะสม กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เปลี่ยนมาเป็น ทรัพย์สินเงินทอง บนโลกมนุษย์ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ใช้ สำเร็จ โดยไวที่สุด ภายในเดือนนี้ ไม่ว่าจากทางใดก็ตาม ให้มีความคล่องตัว ในทรัพย์ ไม่ติดขัด ขัดสน ในทรัพย์ ตลอดไป และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทรัพย์ ของหลวงปู่ดู พรหมปัญโย หลวงตาม้า วิริยทโล หลวงตาม้า วิริยทโล เบิกมาเป็น ทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ใช้ โดยไวที่สุด ภายในเดือนนี้ ไม่ว่าจากทางใดก็ตาม แล้วข้าพเจ้าทั้งหลาย จะทำงาน ใช้คืน โดยการสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา บันทึกบุญ ขอให้หลวงปู่ดู และหลวงตาม้า พร้อมทั้งบริวาร ของหลวงปู่ดู และหลวงตาม้า ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ทั้งหมด ช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ เป็นผู้มีทรัพย์มาก ไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์ภายนอก และภายใน มากมายมหาศาล อย่างประมาณไม่ได้ ในการปัจจุบัน ได้สำเร็จ โดยไวที่สุด เหมือนหลวงปู่ดู และหลวงตาม้า ในชาตินี้ สำเร็จ ได้เป็น อภิมหาเศรษฐี ได้สำเร็จ โดยไวที่สุด ภายในเดือนนี้ ไม่ว่าจากทางใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับเงินสด ใครประสงค์จะ มีทรัพย์เท่าไหร่นะคะ ก็ระบุได้เลยค่ะ เป็นยอดเดียวนะคะ ไว้ใช้ สำเร็จ โดยไวที่สุด ภายในเดือนนี้ และข้าพเจ้าทั้งหลาย จะแบ่งเงินที่ได้ จำนวนเท่าใดก็ระบุเลยค่ะ ไปทำบุญ กับหลวงตาม้า หรือทำบุญ สาธารณประโยชน์ และช่วยดึงกระแส โชคลาภเงินทอง ที่มีอยู่ทั่วทั้ง สามแดนโลกธาตุทั้งหมด มาไว้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา และช่วยยุติปัญหา คลี่คลายปัญหา เคลียร์ปัญหา แก้ไขปัญหา ทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้อง กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล ให้ยุติ สำเร็จ โดยฉับพลัน ทันตาเห็น จบสวยๆ ได้สำเร็จ โดยฉับพลัน ทันตาเห็น และช่วยเบรก กรรมไม่ดีทั้งหมด ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าให้ตามทัน และช่วยปิด หนี้สินทั้งหมด ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้สำเร็จ โดยไวที่สุด และช่วยตัด ความกังวล เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องบริวาร เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พบเจอแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ วาจาสิทธิ์ พูดนึกคิด สิ่งใด ก็ขอให้ สำเร็จ เป็นจริง โดยฉับพลัน ทันตาเห็น ทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความคล่องตัว ทั้งทางโลก และทางธรรม และไม่พบเจอ กับความลำบาก ยากจน ขัดสน ในทรัพย์ นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เรียนวิชา ตามศาสตร์ของ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย หลวงตาม้า วิริยทโล ได้สำเร็จโดยไว ภายในภัทรกัปนี้ ตามที่หลวงปู่ดู่ และหลวงตาม้า เห็นว่าเหมาะสม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้รูปลักษณ์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล เป็นที่รัก เมตตา เอ็นดู แก่ผู้พบเห็น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ทั้งหมด นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้เสียง และรูปลักษณ์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล จงเป็นทรัพย์ นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขึ้นชื่อว่า ข้าศึก ศัตรู ศาสตราวุธ ทั้งปวง อย่าให้มีเฉพาะหน้า ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จนกว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย จะสำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้จิต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย บันทึกบุญ ตลอดเวลา ทุกครั้ง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นึกถึง หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ขอให้ หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ช่วยรวมเอา บารมี ของพระโพธิสัตว์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ทั้งหมด โดยไม่มีประมาณ มาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ไม่ว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย จะเกิดณดินแดนใด ภพภูมิใด ก็ตาม ในสามแดนโลกธาตุนี้ จะอยู่จะไป ณดินแดนใด ภพภูมิใด ก็ตาม ในสามแดนโลกธาตุนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ และสร้างประโยชน์ ให้กับโอปปาติกะ ภพภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จเป็นใหญ่ที่สุด ณ ที่นั้นๆ ได้สำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ช่วยรวมเอาบารมีของหลวงปู่ดู่และหลวงตาม้า มาไว้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น การคิด การพูด การทำ สิ่งใด ก็ขอให้มีกระแส สิ่งใด ก็ขอให้มีกระแส ของหลวงปู่ดู่และหลวงตาม้า ทุกประการ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่หลวงปู่ดู่และหลวงตาม้า เห็นว่าเหมาะสมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ควรจะได้ ควรจะมี ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำเร็จโดยไวที่สุด ไม่ว่าจากทางใดก็ตาม และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยืมยานพาหนะ ของหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า มาใช้เพื่อกิจของท่าน และกิจของเรา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จ มีความสามารถเป็นเลิศที่สุด ในทุกด้าน โดยไวที่สุด นับจากนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา เพื่อเป็นที่พึ่ง และเป็นประโยชน์ต่อสามแดนโลกธาตุทั้งหลาย ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม ในสามแดนโลกธาตุที่คิดทำร้ายข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งทางกาย วาจา ใจ ขอบารมี หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า พร้อมบริวารทั้งหมด ช่วยกันผู้นั้น อย่าให้ได้พบเจอ กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดชีวิต เพื่อช่วย ไม่ให้ผู้นั้น ได้ก่อกรรมชั่ว เพิ่มขึ้นตลอดชีวิต ขอให้ร่างกาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล รูปลักษณ์ ของข้าพเจ้า ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล กายทิพย์ ของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ทุกลมหายใจ เข้าออก ของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล อิริยาบถ ทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวล รอยยิ้ม ของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล แผ่บุญ ครอบวิมานปรับภพภูมิ ได้เองอัตโนมัติตลอดเวลา ตลอดกาลทุกเมื่อ ตลอดระยะทาง ไม่ประมาณได้ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ทั่วทั้ง360องศา เมื่อใดก็ตาม ที่มีผู้สวด จักรพรรดิ หรือไตรสรณคม หรือทำความดี ก็ขอให้ แสงสว่าง จงมาปรากฏ ที่ทุกสิ่ง ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อธิษฐานด้วยเทอญ และขอให้ ช่วยปรับธาตุ ฟอกธาตุ รักษาโรคภัย ไข้เจ็บ ทุกๆโรค อาการเจ็บป่วย ทุกๆอย่าง ที่เกิดขึ้น กับร่างกาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้หาย สำเร็จ เป็นปกติ โดยฉับพลัน ทันตาเห็น ด้วยเทอญ ท่านใดอธิษฐานสิ่งใดเพิ่มนะคะ สามารถอธิษฐานเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตาดูรูปนะคะมือกำพระ จิตอยู่ที่พระนะคะ นึกไปรอบบริเวณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ค่ะ นึกไปที่แผนที่จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็นึกไปที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น ชาวหมู่บ้านโคกสั้น ผู้มีพระคุณกับสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ทั้งหมด นึกออกไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ เจ้า นึกออกไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ เจ้ากรรมนายเวร หมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย สัพเพสามจบนะคะ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรีด้วยนะคะ สาธุค่ะ
สาธุอายุวัณโณ สุขังสะลัง